สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับใน Train TH นะฮะ ก็ตอนที่ 2 นะครับของ Gacha Life นะครับ วันนี้ก็จะทำทหารอีกเหมือนเดิมนะครับ ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาท่านผู้ชมนะฮะ มาทำอีกแบบสีหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าชาติมหาอำนาจนั่นคือสหรัฐอเมริกานั่นเอง หรือเสื้อทหารที่เรา เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เสื้อทหารสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันทำได้หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะ ทำเลยนะ อ่าฮะ แล้วก็กางเกง เข็มขัด ปึ๊บ ถุงมือก็ทำแบบนี้นะครับ ของพวกนี้ก็ เดี๋ยว <laughs> น่าจะได้มั้ง มาทำกัน เลือกสีครับ เดี๋ยวผมขอ โอ้โห ทหารสหรัฐมันใช้สีอะไรอยู่ ผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> โทรศัพท์ผมมีหลายเครื่องมากครับ บอกเลยรวยนะ รอสักครู่นะครับขออภัยด้วยนะครับที่ลงคลิปช้านะครับ เพราะว่าเน็ตผมมันไม่ดีนะครับ เอาที่จะทำได้แล้ว เอาที่จะเป็นทำได้แล้วกันนะ มันทหารแบบไหนเอ่ย ทหารมันต้อง เดี๋ยว ผมเปิดอีกเครื่องนึงนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ เอาเป็นว่าผมขอตัดก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เลือกยากมากนะครับ สีไหนเอ่ย อันนี้เปล่า ผมไม่รู้นะครับ เราก็ต้องจำสีเอาไว้นะฮะ น่าจะชุดนี้มั้ง <laughs> ผมก็จำสีไม่ได้ของทหารสหรัฐอ่ะผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะฮะ ขาดโอ้จะไปเลือกทำไมก็เลือกแล้วเนี่ย สี อันนี้ก็ปึ๊บ ปึ๊บ สีเดิม มั้งนะ เฮ้ยรองเท้ามันต้องสีอะไรเอ่ย ขอสักครู่แป๊บหนึ่งนะฮะ รองเท้ามันต้องสี แป๊บหนึ่งนะครับ มันต้องสีอ๋อ มันต้องสีนั่น เทา หรือเปล่า <laughs> น่าจะสีนี้มั้งไม่แน่ใจนะครับ เข็มขัดก็สี อันนี้ก็สี เงิน <laughs> แล้วก็หมวกครับ หมวก สักครู่นะครับ มันมีหมวกทหารหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่มีก็ใส่ ก็ต้องไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ โอ้โหอันนี้ผมไม่รู้ว่าหมวกมันอยู่ไหนนะครับขอแป๊บหนึ่งนะครับ หมวกจ้าอยู่ไหนอันนี้ไหม นี่พอ <laughs> นี่ป่ะ พอได้ไหม แล้วก็ชื่อ U S A R M Y <laughs> ผมไม่รู้นะฮะ แล้วก็ เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ผมกดผิด โปรไฟล์อันนี้ก็ Green A R M Y พอได้ไหม <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันสีอะไร โอเค จบนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอพอก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ตอนต่อไปของ Gacha Life นะครับ <laughs> โอเคครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับ NIGHT TRAIN TH ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ